ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เตรียมหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆไปที่หน้าสี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ให้คุณค่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านปริศนาคำทายนะคะ แล้วให้เด็กๆช่วยกันทายว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องในปริศนาคำทายที่คุณครูจะพูดนะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนทำเครื่องหมายถูกทับลงไปในคำตอบเลยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ที่เด็กผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนะคะ อ่า สัตว์อะไรเอ่ย อาศัยอยู่บนต้นไม้ สัตว์อะไรเอ่ย อาศัยอยู่บนต้นไม้ มีม้า มีนก แล้วก็มีลิง เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดไหนคะ ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ อ่า นกใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกทับลงไปที่ภาพนกเลยนะคะ เพราะว่านกอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านะคะ สัตว์อะไรเอ่ย ออกไข่ให้เรานำไปทำอาหารได้ สัตว์อะไรเอ่ย ออกไข่ให้เรานำไปทำอาหารได้ มีแม่ไก่ มีหมู แล้วก็มีเป็ด เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดไหนคะ ที่ออกไข่ให้เราไปทำอาหารได้ อ่า มีแม่ไก่ใช่ไหมคะ กับ แม่เป็ดใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ สิ่งมีชีวิตใดที่ปลูกต้นไม้และช่วยดูแลธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตใดที่ปลูกต้นไม้และช่วยดูแลธรรมชาติ มีเด็กผู้ชาย มีแมว แล้วก็มีเด็กผู้หญิง อ่า อันไหนคะ เด็กผู้ชาย แล้วก็เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ ต่อไปให้เด็กๆทุกคนเปิดไปที่หน้าห้าค่ะ หน้าห้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาบอกให้เราลากเส้นพาดวงอาทิตย์ไปหาแม่น้ำ โดยผ่านทางภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือสิ่งที่ หายใจไม่ได้ใช่ไหมคะ ทานอาหารก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะพาไปทางไหนคะ อ่าพามาทางก้อนเมฆเลยนะคะ ผ่านก้อนเมฆ ก้อนเมฆมาทางเครื่องบิน เครื่องบินมาทางไหนต่อ เครื่องบินมาทางก้อนดิน ก้อนดินมาทางก้อนหิน ก้อนหินแล้วก็พาไปหาน้ำตรงนี้เลยนะคะ อ่า ไปทำกันเลยค่ะค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส นะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สิบแปด ค่ะ อ่า ขอโทษนะคะลูก หน้า สิบเก้า ค่ะ อ่า เจอกันหรือยัง ฉันคือสิ่งใด ให้เราฟังข้อความนะคะ เมื่อฟังข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เขียนวงกลม ล้อมรอบภาพ ให้สัมพันธ์กับข้อความที่คุณครูกำลังจะพูดนะคะ อ่า มาฟังกันเลยนะคะ ฉันคือสิ่งใด สองล้อวิ่งไป และใช้น้ำมัน อ่า ฉันคือสิ่งใด สองล้อวิ่งไป และใช้น้ำมัน มีรถจักรยาน รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีรถยนต์ สองล้อวิ่งไปใช้น้ำมัน เด็กๆคิดว่าอะไรคะ อ่า รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ อ่า วงกลมเลย ต่อไป ฉันคือสิ่งใด รวดเร็วทันใจ บินในอากาศ ฉันคือสิ่งใด รวดเร็วทันใจ บินในอากาศ มีรถยนต์ รถไฟใช่ไหมคะ แล้วก็มีเครื่องบิน เด็กๆคิดว่าไหนคะ เครื่องบินใช่ไหมคะ เพราะว่าบินในอากาศบนท้องฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ ฉันคือสิ่งใด มีขบวนยาว วิ่งได้บนราง ฉันคือสิ่งใด มีขบวนยาว วิ่งได้บนราง มีรถไฟฟ้า มีรถจักรยานยนต์ แล้วก็มีเรือ เด็กๆคิดว่าอันไหนคะ อ่า รถไฟฟ้า เด็กๆก็ทำเครื่องหมายวงกลม อ่า ง่ายนิดเดียวนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ